สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุช Umbrella Center กันอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ หลาย ๆ ท่านค่ะก็ทักแอดมินกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ว่ามีร่มนะคะที่สามารถกันฝนได้อย่างดีเยี่ยมมาแนะนำกันบ้างหรือเปล่านะคะ และวันนี้ค่ะนุชก็เลยได้นำร่มยาวนะคะ ที่สามารถกันฝนแล้วก็กันแดดให้กับคุณได้อีกด้วยมาแนะนำให้ดูกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยค่ะร่มยาว ยี่สิบสอง นิ้วออโต้นะคะ ราคาเพียงคันละ เจ็ดสิบห้า บาท ขั้นต่ำสามโหลก็ได้ราคานี้ไปเลยค่ะ และร่มยาว ยี่สิบสอง นิ้วออโต้รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสีพื้นด้ามสีนั่นเองค่ะทุกคน เวลาการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดแบบนี้ค่ะ ก็สามารถกางออกมาเพื่อใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วก็ความกว้างของร่มค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามีขนาดที่กว้างใหญ่สามารถกันแดดกันฝนให้เราได้ทั้งตัวเลยนะคะผ้าลมค่ะก็เป็นผ้าโพลีนะคะ เคลือบ ยู วี สีเงินแบบหนานะคะ ตัวนี้สามารถกันแดดกันฝนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ โครงร่มค่ะก็เป็นโครงเหล็กแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะนี่ค่ะเทให้ดูนะคะ มีความแข็งแรงมากๆค่ะทุกคน และด้ามจับนะคะ ก็เป็นด้ามพลาสติกสีสันสดใสนะคะ เป็นสีเดียวกันกับสีของร่มนั่นเองนะคะ ถือใช้งานก็ง่ายสะดวกสบายสุดๆค่ะทุกคน เวลาเก็บนะคะ ก็ง่ายมากๆเพียงแค่ดึงร่มลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะพับตามรอยนะคะ เสร็จแล้วก็ติดแบบนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และสีของร่มรุ่นนี้นะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกันหลากหลายมากมายอย่างที่นุชได้ขึ้นให้เห็นกันนี้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำร่มยาว ยี่สิบสอง นิ้วออโต้ค่ะทุกคน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคานะคะ เพียงคันละ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ขั้นต่ำแค่สามโหลก็ได้ราคานี้ไปเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร่มยาว ยี่สิบสอง นิ้วออโต้รุ่นนี้นะคะ ไปจำหน่ายหรือว่าไปแจกเพื่อเป็นของขวัญของชำร่วยในโอกาสต่างๆนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แอด แอด ยู เอ็ม ซี แปดแปดแปด เพื่อขอรับราคาพิเศษกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุชและก็ทีมงาน Umbrella Center ของเรากันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าค่ะนุชจะมารีวิวร่มรุ่นไหน หรือว่ามาแนะนำโปรโมชั่นดีๆอะไรให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นุชต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย